สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูชีวิตของลูกของลิสกีนะคะ ถูกขังไว้ในตะกร้า เราจะมาดูสิคะว่า เขาเพิ่งได้แค่เดือนกว่าๆเอง เขาจะออกยังไง อ่า ตัวนี้ชื่อ ตัวนี้ชื่อฟารุกนะคะ ฟารุกกำลังจะปีนออกค่ะ ฟารุกจะไปไหนครับ ไปไหนครับ อืม นี่ จะไปไหน จะไปไหนครับ อืม เขาใช้ความพยายามอย่างมากนะคะ ฟารุก ฟารุกจะไปไหน อ้าว ตกลงไปแล้ว จะดูเขาจะใช้ความพยายามจะออก จะไปไหนคะ ฟารุกพยายามจนได้ ไม่กล้าลงค่ะ ไม่กล้าลง มาลงมาแล้ว ฟารุกลงมา เอากระโดดลงมาครับ กระโดดลงมา กล้าไหม อืม เอาแล้วกลัวสูงเหรอลูก อืม สูงนะครับ เก่งเก่งฟารุก เอาฟารุกพยายาม พยายามนิดนึง ฟารุกพยายามครับ อ่า ออกมาได้ไหม ออกมาได้ไหมครับ อืม อ่า พยายาม พยายาม มาเร็วเร็วหนึ่ง สอง สาม โอ้ ผ่านแล้วไปหาแม่มาม่าเขาได้แล้ว ไปหาม่าเขาได้แล้วค่ะ อ้าว ใครจะออกอีก เด็กๆทั้งหลาย ใครจะออกอีกไหมคะ ไม่มีใครออก ฟารุกออกได้คนเดียว ตัวเดียว อายัดเอาไหม บลากัสเอาไหม ขี้เกียจบลากัสนั้น ปะนะ ปะนะคะ ปะนะ ไม่มีใครออก วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ